สวัสดีครับผม น้ำลงครับ วันนี้น้ำลงครับ ชายทะเล เดี๋ยวเลาะดูนะ เลาะดูทะเล ทะเล ทะเล มีแต่หมากขี้หิน หินเล็กหินใหญ่นี่ฮะ ที่ลงคลิปวันก่อนที่ว่าน้ำขึ้นนะ อยู่ตรงนี้นะที่มาถ่ายครับ ที่บอกว่ามีแต่โขดหินนะฮะ นี่บอกโขดหิน นี่โขดหินจริงๆนะครับ ใครตกเบ็ดตรงนี้นี่ โอ้ ต้องทำใจนะครับ เบ็ดท่านจะขาดหายนะครับ เมื่อก่อนหอยแมลงภู่นี่เยอะมากครับตรงนี้ เยอะมาก มาเอาไปคนละกระสอบกระสอบกระสอบ แป๊บเดียว เกลี้ยงตับ ไม่มีให้เห็นเลยครับ หมดเลย หินนะ โขดหินครับผม โขดหินนะครับ นี่ฮะ หอยแมลงภู่นะฮะ ยังมีอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ หอยแมลงภู่ครับผม ยังเห็นอยู่นะ อันนี้ก็หอยแมลงภู่นะครับ ตัวเล็กนะ เล็ก เล็กๆนี่หอยแมลงภู่นะครับผม ดำๆนี่หอยแมลงภู่นะฮะ กำลังจะรอการเจริญเติบโตนะฮะ นะ ที่เราเห็นเนี่ย หอยแมลงภู่นะฮะ เล็กๆเนี่ย หอยแมลงภู่นะครับ เนี่ย ยังไม่ได้ตาย เขายังไม่ตายนะ ถ้าแบบแดดไม่แดดมากเนี่ย เขาจะฝังตัวอยู่ เวลาน้ำขึ้นเนี่ย ถ้าโดนแดดมากๆ แดดนานไป เขาก็จะตาย แต่ยามน้ำทะเลลงนานนะฮะ แต่ถ้า เพราะว่าตรงนี้จะอยู่สูงหน่อย ก็อาจจะแบบน้ำทะเลอาจจะขึ้นไม่ถึง เพราะเวลาลงอาจจะลงนานหลายชั่วโมงครับ ก็จะโดนแดด ถ้ามีแดดออก ถ้าไม่มีแดดเขาก็ไม่ตายนะฮะ คือที่นี่นะครับ นี่หอยแมลงภู่นะฮะ เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับผม ลูกโตลูกน้อยๆ กระจิลี่เต็มไปหมดนะ นะครับ ยังมีชีวิตนะ ยังไม่ได้ตายนะครับผม หอยแมลงภู่นะครับ ที่ฝังตัวอยู่ตามโขดหินนะครับ ตัวเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ นะครับ ยังไม่โตนะฮะ ขอบคุณครับผม